ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆโดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับในส่วนของวันนี้ครับผมจอห์น MotoRival จะขอพาเพื่อนๆมาวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถ Honda Click Sport Scooter ยอดนิยมจากค่ายปีกนกกันสักหน่อยดีกว่าเพราะแม้ในเบื้องต้นทาง Honda จะได้มีการเปิดตัวโฉมปี 2021 ซึ่งเป็นโฉมอัปเดตสีใหม่ของมันออกมาตั้งแต่ช่วงปลายปี 2020 แต่ทันทีที่ Honda PCX 160 ถูกเผยโฉมอย่างเป็นทางการในบ้านเราตั้งแต่เมื่อต้นปีทำให้ใครหลายๆคนคาดการทันทีนะครับว่ามีโอกาสหรือไม่ที่ตัวคลิกเนี่ยจะได้รับการปรับปรุงแล้วก็ปรับเปลี่ยนไปใช้เครื่องยนต์บล็อก 160 cc หรือที่จริงก็คือเครื่องยนต์บล็อก 157 cc เหมือนกับตัว PCX โฉมล่าสุดด้วยหรือเปล่าซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับโดยส่วนตัวทีมงาน MotoRival มองว่ามันมีความเป็นไปได้สูงเพราะว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเราก็คงจะทราบกันดีนะครับว่าแม้ชุดเฟรมแล้วก็ชิ้นส่วนอื่นๆของตัวรถทั้ง2รุ่นนี้ระหว่างคลิกกับ PCX จะเป็นคนละชิ้นส่วนกันแทบจะไม่สามารถใช้งานร่วมกันได้เลยแต่ถ้าเป็นเรื่องของเครื่องยนต์ทั้ง PCX และก็คลิกต่างก็ใช้เครื่องยนต์ที่มีพื้นฐานร่วมกันมาตั้งแต่รุ่น 125 cc แล้วเพียงแต่จะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของชุดกล่อง ECU ระบบส่งกำลังแล้วก็ชิ้นส่วนยิบย่อยภายในอีกเล็กน้อยเท่านั้นเพื่อให้มันเหมาะกับรูปแบบการใช้งานของตัวรถที่แตกต่างกันดังนั้นเราจึงมองว่า Honda Click 160 ยังมีโอกาสและความเป็นไปได้สูงที่จะถูกเปิดตัวตามมาในเร็วนี้และนอกจากการปรับมาใช้เครื่องยนต์ที่ยกมาจากตัว PCX 160 อย่างที่เราได้ระบุไว้ในข้างต้นเราก็มองว่าตัวคลิก 160 ที่จะถูกเผยโฉมในอนาคตก็น่าจะมาพร้อมกับชุดเฟรมแบบใหม่ที่มีชื่อว่า ESAF หรือว่า Enhanced Smart Architecture Frame ซึ่งเป็นรูปแบบโครงสร้างตัวรถสำหรับรถมอเตอร์ไซค์แนวสกูตเตอร์ที่มีฟลอร์บอร์ดแบบล่าสุดของทาง Honda ซึ่งในตอนนี้ทางค่ายเนี่ยได้มีการนำไปใช้กับตัว Honda Genio แล้วก็ Honda Scoopy i โฉมล่าสุดเป็นที่เรียบร้อย โดยจุดเด่นของชุดเฟรมแบบใหม่ที่ว่านี้ก็จะเป็นในเรื่องของน้ำหนักที่เบาลงแต่ก็ได้ความแข็งแรงที่มากขึ้นกว่าชุดเฟรมแบบท่อเหล็กกลมธรรมดาเหมือนในสกูตเตอร์รุ่นก่อนๆในช่วงหลายปีที่ผ่านมาและในเมื่อ Honda Click 160 จะมีการปรับเปลี่ยนทั้งในส่วนของชุดเฟรมและก็เครื่องยนต์ที่แรงขึ้นทางวิศวกรก็จะต้องมีการปรับเซตระบบกันสะเทือนทั้งด้านหน้าและด้านหลังใหม่เพื่อให้รองรับกับสิ่งต่างๆที่ถูกเพิ่มเข้ามาแล้วก็ปรับเปลี่ยนไปส่วนระบบเบรกเองก็คาดว่าจะมีการปรับเปลี่ยนให้เป็นแบบดิสเดี่ยวทั้งด้านหน้าและด้านหลังสักทีแต่อาจจะเป็นออปชั่นเฉพาะตัวรถรุ่นท็อปเท่านั้นส่วนระบบ ABS ก็มีโอกาสนะครับที่จะใส่เข้ามาหรือไม่ใส่เข้ามาก็ได้เพราะถึงไม่ใส่เข้ามา Honda Click 160 ก็น่าจะขายได้อยู่แล้วแต่ถ้าใส่เข้ามาก็อาจจะดีต่อผู้บริโภคในแง่ของความปลอดภัยทว่าในขณะเดียวกันมันก็ทำให้ต้นทุนของตัวรถเนี่ยสูงขึ้นอีกค่อนข้างมากพอสมควรนั่นเองส่วนการออกแบบชุดแฟริงภายนอกส่วนตัวทีมงาน MotoRival ก็มองว่าพวกเขาน่าจะมีการปรับเส้นสายของคลิก 160 ให้ดูมีความเกรี้ยวกราดน้อยลงกว่านี้อีกนิด แล้วปรับเส้นสายใหม่ให้ดูมีความทันสมัยหรือล้ำสมัยมากยิ่งขึ้น ซึ่งอันที่จริงเราก็จะสังเกตได้จากการปรับเปลี่ยนดีไซน์ของรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆของ Honda ในช่วงปีที่ผ่านมานั่นเอง ส่วนกำหนดการเปิดตัว Honda Click 160 รุ่นใหม่เรียนตามตรงว่าณขณะนี้เรายังไม่สามารถระบุช่วงเวลาที่แน่ชัดได้ แต่ในเมื่อตัว Honda Click 150 โฉมปัจจุบันเพิ่งจะมีการปรับสีใหม่ประจำปี 2021 ไปเมื่อปลายปีก่อน ดังนั้นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการเปิดตัว Honda Click 160 ออกมา จึงอาจจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปี 2021 นี้ก็ได้ แต่เราก็มองว่ามันไม่น่าจะช้าขนาดนั้นหรอกครับ เพราะยังไง Honda Click ก็ควรจะได้รับการปรับโฉม หลังจาก Honda PCX ไปแค่เพียงไม่กี่เดือนเท่านั้นอยู่แล้ว เพียงแต่สาเหตุที่ทำให้มันยังไม่สามารถเปิดตัวในตอนนี้ได้ อาจจะเป็นเพราะการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ก็เท่านั้น แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับตัว Honda Click 160 รุ่นใหม่กันบ้าง ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลย แล้วก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival รวมถึงกด following แล้วก็กด See First Fanpage Facebook MotoRival ให้กับพวกเราด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลข่าวสารในครั้งต่อๆไป ส่วนในวันนี้ผมจอห์น MotoRival ขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ